เดินทางมาพูดครับคืนพูขึ้นเขาแล้วมันนี่เขามีเสตเตอร์อขี้มันผ้ามาจัางอีกเนาะว่าทันเดจอ่ะขอกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมีเสตเตอร์ขี้มันมาพบพ่อพี่น้องกันอีกแล้วมันนี่ถ้ามาเลาะพูเลาะปลามื่อนี่ข้างขึ้นเขาที่แต่เขาพี่น้องคืนเพื่อพูเพื่อเขาแล้วมนันนี่มาผู้เดียว ทีมงานไปใส่เบิร์เดเพื่อเกิสิวาเนาะทีมงานเพันยานแดดทีมงานนอนนอนเว้นตรงกับวันอาทิตย์ครับมื้อนี้ส่วนออกมาวันอาทิตย์วันพักผ่อนแต่ว่ามีสเ,เตอร์ขี้มันผ้าพี่น้องมาเลาะคู่เลาะเขามื้อนี้เลาะหายอย่างน้อว่าที เบิ้งน้องใหม่พีน่น้องมาเบิ้นงน้องใหม่มาสิมีบ่บ่ได้มาโดนแล้วความเสียออกปะ,ะแบตรถคือสิเปิดแล้วเหลืออยสองก่อนหนึ่งวันโอ้จะเลอะต้องล้างเลย

ไม่ได้ตัวเนี้ยมันเป็นสวนตัวเนี้ยสวนลินจีคนไปปุ้ยนะไปปุ้ยสวนลินจี แบหดก็จิเบดวันนี้ากับสิบปปันเอาซะบนอ้ม่น้ม่เนี่ยคือ้ม่คืาเจ้าผูกนม่คือ้เนาะรถคนหินคนทรายว้าเหนืล่นเลยเล่นขนาดนลยอ้ว่าเข้าเจห็น ลงคอยแ่แนลงคอยเนียก็องคอยเหนียวไปลยจนี้น้ำมันเหียวเลยพี่น้องมันก็สางสางท้าบนภูเขาส่วนนี้ก็จะเป็นคลองคลองหลักไป อ่องไงพี่ลองลองข่อยแน่เหนเจ้่มสมทีทัสองโอ้มทีสมที่บนภูเขา กอนหนใหม่แล้วพี่น้องเอ้นหนใหม่เอาเหลือมาเหลืออ,อ่ะมันกระแดงบ้างหรือ่อมากคนเดียวมาหนี่อนอนใหม่อันอัน มูนแก่ละวันเป็นใหม่แล้วพีจ่จ๊คแข็งละโอ้มันเหี่ยอบกหดเหรอพี่น้องเอ้ยขึ้นสูงเหรอนี่เตืนเนี่ยเหี่ยอแล้วเฮ็ยต่อเขาได้แล้วหาเอาเต่นหน่วยมัน บ่ไหวบานเท่าเออมันเหี่ยวเนาะมันเหี่ยวไปแล้วเป็นใหม่แล้วบ่ไหวเอาไปเลยมันเหี่ยวไปแล้วมาละสูงก็ได้เอาสูงเลยพี่น้องเลือตัดเอา

ี่น้องใหม่ไงน้องใหม่เพื่อปลาฝนตกแล้วพี่น้องฝนตกแล้วมาจะหาน้ำใหม่โอ้ยบ่หอดโรงงานสับเปียกฝนฝนตกข้าเมื่อทางเปียกฝนแบตรถเบรครถแบตรถแบตบรถ บรรยากาศดีขนาดปันเ,เลยกินข้าวแ้กกับมีแตสินอนเว้นทนแล้วบรรยากาศฝนตกรินเสียบมอดยอดเข่าซึ่นขนาดนัน้นเนาะ 青蛙，你别。